เบิ่งนะครับ มันว่าเป็นปัญหาเนาะครับมือถือนี่เป็นปัญหาหยังวะ ฮะ นะครับ มันเป็นปัญหาหยังครับมือถือนี่ ฮะ ผมอยากหูแห้ง นะครับมันมีไว้จะใส่ ฟังเพลงดูหยังคนที่เป็นปัญหาเป็นตัวเคียงนะครับ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับเอาหัวไผ่บ้านนะครับ นี่ไผ่บ้านยัง ป้อมประสาทผมอยู่เลยนะครับ หมู่17เนี่ย นี่ร้านค้านี่เห็นบ่อู้นี่ ปากสดๆนะครับ เนี่ย นี่เฮียนหลังหนึ่งนะเห็นบ่ นั่น ได้ยินบ่ไปเห็นบ่บอกกันว่ามันถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วเห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งเอาพยานหลักฐานเลยครับนี่ ฟังเอา ว่ามันเสียกหอดลมหายใจนะ แสดงละครทำท่าเสยไปนะครับ เพิ่นน่ะฟังเห็นนิดหน่อย เขาบอกจ่อยเห็นบ่เพิ่นบอกในเฮียน เพิ่น บ้าๆทั้งในเนาะ บอกในเฮียนเนี่ย เพิ่นน่ะนะครับ เพิ่นน่ะ บอกให้บอกมันออกมาโลดนะครับเนี่ย ไปดีบอกแฮงหยังทั้งในนะครับ เพิ่นบอกผมจะเผลอแล้วสิขาเบิ่งเอาโลดเฮียนหลังนี้ นี่ละ แม่นเบิดเลยครับนี่ เฮียนติดแจกมันเอาแล้วนะครับ เนี่ย แม่นเบิดหัวงอกเด้อครับนี่หัวงอกเด้อ บ้านหนองแวงนะครับตำบลเมืองเบิดหนองแวงบ้านขอนแก่นเฮานี่ แถวบัวเงินนี่ซุมนี้ละ นะครับ ซุมนี้ละ เด้อครับ อันนี้โพสต์ต่อกัน ของพ้นเปียมอยู่ไสอยู่ใกล้ๆค่าคือนี่นะครับสพอน้ำพองนี่ เอาให้มันเป็นเรียงเป็นเล่ากัน นะครับ เนี่ย ทิดแจ็คมันสิกล้ารับผิดชอบหยังคดีคนก่อนมันยังยัดข้อหาอยู่ นะฟังเอา มันบี้อะนะครับ ย้อนมันบี้เอาเด้ นี่เฮ็ดให้อยู่บ่ได้แล้วนะผมก็บ่ได้ย้านดอก ว่ามันสิฆ่าผมนะครับเอาสิเอาหัวชีวิตมันว่า เห็นบ่เป็นลูก ไปใจครับยาย
ที่แปดตอง
<laughs>
ต้องเรียกกระต้ม ไปยังล่ะ
มา ยืนเรียนนี่ซื่อครับยาย เบิ่งเอานะครับยายน้อย นะครับ เบิ่ง ถามนั่นถามนี่ยังบีเขาทั้งคลื่นทั้งสัญญาณบีบคั้นเขานะครับ คนมันสุดแล้วนะครับ มันหลายปีแล้ว ความคิดแยกไงนี่นะครับ มันเฮ็ดผมไปรับแทนได้ไงนะ ในสิ่งที่มันเฮ็ดมันทำนะครับ บ่ได้หรอกครับ ฟังเอา นี่ใกล้ๆจ่อๆนี่ เนี่ย เดี๋ยวลงโพสต์ในกลุ่มพร้อมนะครับ ไปยังกับพยานเฮียนเนี่ย นะครับ เนี่ย ละครเสียงจัดไปนะครับ ในกลุ่มก็ฮู้ดีนะครับเด้อ บ่จำเป็นต้องอธิบาย นะครับ นั่นบอกผมจะโพสต์แล้ว ได้ยินบ่ <laughs> นะครับ นี่ละ ชัดเจนบ่ครับ ชัดบ่ วันคืนแต่หัวอีก นะครับ นี่เกี่ยวผมเป็นบ้านะครับ